เอาอะเยี่ยมมาก เห็นหน้าผมแล้วยังกล้าฉีดอีกเหรอเนี่ย ป้าว่าป้าก็หน้าโหดแล้วนะทำไมเขากล้าฉีดป้าไอ้แก้วป้าจะ เปิดให้ดูว่าเมื่อตอนป้าเป็นวัยรุ่นเป็นยังไงไปลุย มองหน้าผมจริงเลยนะใครมองหน้าจริงเลยนะแก้วรู้เปล่า
นำขบวนไปเลย
ตอนนี้ก็คือเราเข้ามาในสยามแล้วนะครับ โอ้ยไอ้แก้วป้าโดนแล้วคนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้คนนี้ช่วยหน่อย โอ้ย ไอ้แก้วถึงขั้น
เต็มเลย
เข้าปาก
อร่อยเลย
ฉีดที่ไหนไม่ฉีดมันฉีดเข้าปากเราเว้ยแล้วแก้วเว้ยเป็นไงบ้างตอนนี้เด็ก
ชิวๆไม่มีปัญหา
ๆป้าไม่ไหวแล้วนะกลับเถอะ กลับก็ยัง พอยังพอยัง
ยังไม่พอก
ลับเถอะกลับเถอะ โอ้โหเมื่อสมัยก่อนนะสู้ตายเลยตอนนี้ไม่ไหวว่ะ
ไม่น้ำอย่าโดนหน้า
อ่ะไปยังอ่ะ ไปตามข้าพเจ้ามา
ป้านำเลยเดี๋ยวตาม
เราจะแบบโฟคิงเลยนะโฟคิงเลยนะเจอพวกเป็นสอยอย่างเดียวเลยนะเจอพวกสอยอย่างเดียวเลยนะ ไปไปไป อะไรนะ ตามมาตามมา ขณะนี้เราก็อยู่ที่สยามนะครับ บรรยากาศแบบ โอ้โหกระบอกนี้หนักเลยแล้วแก้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห มันต้องมีคนหนึ่ง แล้วแก้วต้องใส่แว่นด้วยกันน้ำเข้าตา
ไหวอ่ะ
โอ้ โอ้ยเป็นขันเลยเว้ย แล้วแก้วเดี๋ยวป้าจะแอบยิงเอง เฮ้ยตอนนี้มีใครโดนยิงไปบ้างยัง
หนูนี่แหละโดนเต็มตัวเลย
แต่ตอนนี้ป้าเปียกหมดแล้วเนี่ยไอ้พวกสองกระบอกเนี่ยไอ้พวกสองกระบอกเนี่ย เนี่ย อ่ะกลับบ้านได้ยังลูกกลับบ้านได้ยัง
ยังเปียกนะต้องเปียกให้
ยังเหรอ ให้มันสุดถนนแล้วนะลูกเราต้องกลับบ้านแล้วนะลูก เนี่ยกำลังปั๊มอยู่เห็นป่ะกำลังปั๊มอยู่แต่ว่าตู้เราไม่ได้เห็นป่ะปั๊มอยู่เห็นป่ะ
ป้าเอาของป้ามาเถอะหนักไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ได้หรอก
ได้
ป้าชอบไม่เอาอ่ะ
ไม่ได้
แล้วแก้วมาแยกมา โอ้เฮ้ยเขาเข้าปากด้วยคนนี้เลยแล้วแก้วช่วยด้วยคนนี้แหละ คนนี้คนนี้คนนี้เออแล้วแก้วคนนี้
โอ้โหน้ำก็เย็น
น้ำเต็มแล้ว แต่ว่าใส่ปืนลำบากเอาไป เอาไป อย่างนี้ดีกว่านะแล้วกันนะ
มันกว่า
อย่างนี้นะ
โอ้โห
โอ้ยจะไม่หมดอีกคนเนี่ย ว้าว
พี่ลอยแก้วเหรอ
อันนี้ใครนะ ใจแอนเหรอ ขอปืนขอปืนเขาเลย ไม่ไหวไม่ไหวไว้เจอกันอัลบั้มหน้าไว้ไปไว้ เฮ้ มันต้องมีคนทำร้ายป้ามากเลยอ่ะ สวัสดีครับลูกเจอกันเจอกัน ก็มีครับนี่ครับอุปกรณ์ในบ้านเราก็มานะครับ ความจริงว่าจะรีดผ้าที่บ้านได้แล้วเนี่ย ไอ้คนนี้หลายทีแล้วฉีดหลายทีแล้วมา15,000เลยกล้องเสียแล้วเร็วๆ15,000มา อย่าทำลูกผมทำผมเลยกว่าอย่าทำลูกผม โอ้ยไรเฟิล แลกกัน แลกกัน โอ้ย คนนี้น่ารัก เป็นออกแนว bubble นะครับ เป็นไงเวส โอ้ยปืนอะไรวะเนี่ยทะลวงไปถึงตับเลยอะ แล้วแก้วเมื่อกี้ป้าเจอดอกหนึ่งยิงเข้ามาทะลุไปถึงหัวใจ แรงมาก
ส่งน้ำพระส่งน้ำพระ
เอาไหมเอาไหมส่งไหมน้ำพา
น้ำมันหมดส่งยังไงไม่เป็นไรเรายังมีอีกกระบอก
อ่ะ ป้าไปเติมให้มาเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเติมระหว่างทางหนูยังมีอีกหนึ่งกระบอกนี่
เล็งพระเล็งพระ ไม่ได้เล็งกล้องเล็งพระเล็งพระ แล้วแก้วเขาอ้าปากอยู่ฉีดน้ำหน่อย
ร้อยค่ะแล้วที่เขายังไม่ได้ตั้งตัวเลย น้ำ1 2 3เลยแน่
ไปกันต่อ ตอนนี้ฝรั่งโดนรังแกแล้วแก้วเข้าไปช่วยหน่อยไปฝรั่งโดนรังแกอยู่เร็ว โอ้โหโดนเยอะเลยด้วยตอนนี้ โอ้บอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เป็น FC พี่เลยแก
ครับยินดีครับลูก อ้าวไรแก้วปืนเล็กๆเนี่ยเราชอบยิงเลย ยิงเลย
ใช่
เอามาแล้วอันนี้มาให้เรา เฮ้ย
ขอบคุณครับย่างขอบคุณค่ะ
แลกกันแลกกัน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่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 ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในสงกรานต์ของสยามนะ สู้ใครไม่ได้เราสู้คนนี้ ยิงเลยเนี่ยบอสเลยเนี่ยบอสเลย ยิงเลยแล้วแก้ว พอยิงเสร็จปุ๊บไปกลับบ้านกันลูกไป ไปกลับบ้าน โอ้โห โดนเลยร้อยแก้ว
ไม่น่ายิงใครก่อนเลย ยิงและโดนตลอด
มาใหม่ยูเทิร์นมายูเทิร์นมายูเทิร์นมาใหม่ยูเทิร์นมาใหม่ สู้เลยสู้เลย เฮ้ยทำไมเขาโอ้โหปืนแรงด้วย โหถ้ามาฝั่งนี้ไม่เสร็จป๋า เราก็จากกันไปก่อนครับ กับการเล่นสงกรานต์ที่สยามสแควร์ แต่เราอาจจะไปต่อใช่ไหมเขาว่าเราจะไปที่ไหนรู้ไหม
Golden Ruler
Golden Ruler อ้าวตอนนี้ครับร้อยแก้วก็เกิดอาการหิวข้าวเหนียวเข้ามาแล้ว เดี๋ยวไปสิ เอาไม้หนึ่งก่อนนะข้าวเหนียวหมดนะ เรากำลังจะเดินทางกันต่อไปที่บรรทัดทองนะระหว่างทางเราเจอฝรั่งนั่งตุ๊กฉีดน้ำมาหลายทีแล้ว ซึ่งเรารู้สึกว่าเราจะยอมไม่ได้นะ
เราโดนท้าทายครับ
เราโดนท้าทายฮะ
ไม่ของเราอะน้ำหมดแล้ว
ตอนนี้เราเดินมาถึงสามย่านมิตรทาวน์นะฮะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ลงมานี่ก่อนดีกว่าไหมลงมาก่อนลงมาก่อน ตอนนี้เรา มาเจอ อะไรแก้ววงอะไรแล้วเนี่ย Proxy ครับ
อยากจะกรีดมากเลย
ข้างหลังมาอีกแล้วเลยแก้วระวังหน่อย
เฮ้ย
เป็นขันเลย
ไม่เอาแล้ว
ทางแสงเราตอนนี้สุดท้ายแล้วคือไงอ่ะ ไม่เอาไปแล้วนะ เราจะไปพีชีพกันเลยนะ คือเราจะเดินไปตัวเปียกๆกันนะแล้วแก้ว เพื่อนหนูเขา วางปืนกันหมดแล้วอ่ะเฮ้ยถ้าเราไม่มีปืนไปเลยเราสู้เลยเขาไม่ได้นะ
เราไม่มีสิทธิ์สู้เขาอยู่แล้ว
โอ้โหดูท่า เฮ้ยแต่เราต้องเอาปืนกระบอกเล็กไป
แต่เราเอาปืนสองอันนี้ไป
เอ
ไม่เป็นไรเรามีนี่
อเข้าใจอ่ะถ้างั้นเราสละของก่อน แล้วเราไปได้ แล้วก็อย่าไปเปิดศึกอย่าไปเปิดศึกอยู่นิ่งๆเดินนิ่งๆเดินนิ่งๆเดินนิ่งๆค่อยๆเดินไป เขาไม่เห็นเราเดินนิ่งๆโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ย ทำไมมันเปียกขนาดนี้เนี่ยไอ้แก้ว ใครเริ่มเนี่ย ใครเริ่มเมื่อกี้ใครเริ่มใครไปเปิดเขาก่อน โอ้โห ตอนนี้ก็ คณะทัวร์เราครับก็เดินทางเข้ามาถึงโซนอาหารแล้วครับ เราต้องกินข้าวก่อนแล้วค่อยมีแรงไปเล่นนะครับเรากำลังหาอะไรกินก่อนร้อยแก้วก็เดินเป็นด่านหน้า เปียกเปียกก่อนนะ ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย รอดไหม
คนขออยู่ใน โจ้นู่นแม่ติ
ไอ้ตรงนู้นเฮียจูตรงนี้แม่จิ๋ม ร้านแถวนี้เขาดี
เป็นการตลาด
อ๋อ
วางแผนไปแล้ว
เจอเฮียจูแล้วมาเจอแม่จิ๋ม อ๋อพ่อดองกันน้ำเปล่า เอาเขาให้ก็เอาครับ โอเคครับตอนนี้เราได้ซองกันน้ำแล้วเดี๋ยวเราจะไปขายข้างหน้าอ๋อไม่ใช่ เรายิงเสร็จแล้วก็กลับมาไปโดเบสไป เขาสู้เราไม่ได้หรอกสองก็บอกเอง เร็วก่อนที่เขาจะประดุกกระสุนเร็ว มาแล้วร้อยแก้วเร็ว ร้อยแก้วคนนี้ยิงเราร้อยแก้วเอาจริงๆแล้วเร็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 วโอ้โหน้ำเย็นด้วยเฮ้ยถอยก่อนดีกว่ามั้งแย่แล้ว โอ้ยโอ้ยมาแล้วออกแล้ว โอ้ยโอ้ยเอาแล้วร้อยแก้วตู้เลยโอ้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 ย เอาหนีเร็วหนีเร็ว โอ้โอ้โห ยอแล้วยอแล้ว แล้วสงกรานต์เราก็ต้องเดินด้วยท้องอีกแล้วครับกองทัพเราก็มาแวะกินข้าวนี่ก่อน อะไรนะซีฟู้ดบรรทัดทองข้าวกุ้งแกะ
อ้าวทางนี้เซตหนึ่งค่ะ
อ่า
อ้าวเรามาแล้ว
ใจมาของเราบ้างดีกว่า ครับผม ได้กินสมใจแล้วได้กินสมใจแล้วนี้ มาม่าหม้อไฟ จัดไปโอ้ เราก็กินข้าวเสร็จแล้วร้อยก็มากิน ข้าวเหนียวมะม่วงต่อแล้วแก้ว โต๊ะเธอข้าวเหนียวมะม่วงพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เอากินเลย เดี๋ยวจะไปเล่นสงกรานต์ต่อไหม แล้วแก้วไหวไหมเนี่ย ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วครับ โอ้แล้วแก้วเราแก้วเราโอ้โห
แล้วดูท่าอย่างมันเลยอ่ะ มันจัด
เอาแล้วครับกลับมาสงกรานต์ใหม่รอบนะครับ เอาเติมน้ำ
โอ้ยน้ำเย็นมาก
เฮ้ย เอา เฮ้ยอย่างนี้เราใส่อย่างนี้มารองเท้าไม่กินคนแล้วนี่หว่าถ้ารองเท้าอย่างนี้จะไม่เป็นรองเท้ากินคน เดี๋ยวเราพกท่อนี้ไป
ไม่ใช่
พกท่อนี้ไป เฮ้ยมีนักเรียนมาด้วย เฮ้ยนักเรียนจริงๆเหรอนักเรียนจีน นักเรียนจีนนะ เอ้ยฮัลโหล ยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วแก้ไปต่อใครมาปะแป้งหนูเนี่ย
พี่ผู้หญิงคนหนึ่งเดิน
ผู้หญิงใช่ไหม
มาแล้วก็แปะหนูแปะเคนโดแปะเวลลี่แปะเป็นเส้น
โอเค แล้วแก้ว อะไรนะ
สงกรานต์น้ำเย็นใครเป้าบนหัวขาดก่อนแพ้
แล้วน้ำนี่น้ำเย็นด้วยเหรอเติมยัง ก็จะต้องไว้วิ่งไล่ยิงเป้าบนหัวของ คนอื่นให้ขาด แล้วแก้วขาดยัง รอดไหม ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ข้างหน้าเขามีอะไรอะวงตีอะไรอะไรแก้ว
ไม่รู้อ่ะโอ้ย
ร้องแทนหน่อยได้ไหมคะอยากเต้น
เพลงอะไรนะ Baby T
อะไร เปียกกันหรือยังคะ
ไม่เปียกเลยยังไม่เปียก
มาบิดเสื้อให้แห้งกันเลยดีกว่า
บิดเสื้อให้แห้งนี่คืออะไรอะร้อยแก้ว อะไรอะคะ
เป็นพิธีไง ตอนนี้ ราตรีนี้ยังไม่จบกันทุกคนเดี๋ยวเล่นน้ำกันต่อ
แต่ปิดคลิปไปเลยก็ได้ลูกเพราะว่า
งั้นปิดคลิปเลยดีกว่าถ้าใครอยากเห็นร้อยแก้วเล่นสงกรานต์อีกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะขอไปสนุกต่อแล้ว
แล้วปีนี้ใครไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะ
ได้ยมบอกหน่อย
ตอนนี้ร้อยแก้วอยู่ที่ บรรทัดทอง
ใช่
วอเตอร์สตรีทนะครับเมื่อวันก่อนไปเล่นที่สนามหลวงวันนี้บรรทัดทองสนามสยาม โอเคงั้นเดี๋ยว สงกรานต์ปีหน้าเจอกัน
แล้วเจอกันอัลบั้มหน้า